ทุกคนดูนี่คืออะไร นี่คือชุดนักเรียน rover และแน่นอนว่าฟรี สรุป patch 3.1 Wuthering Waves patch นี้มีอะไรอัปเดตใหม่ให้เราดูบ้างไปดูกัน ส่วนนี้โค้ดครับ อย่าลืมไปกรอกก่อนจะหมดอายุนะ patch นี้เราจะได้ไปตกสาวคนใหม่มาเข้าฮาเลม สาวน้อยโฮโลแกรมที่เกี่ยวพันกับ Exo Strider เอเม และคุณหมอลุคเฮอร์เซนที่ดูยังไงก็ไม่น่าจะใช่หมอธรรมดาธรรมดากับ map ใหม่ที่เพิ่มเข้ามาทุ่งน้ำแข็งโรยาที่มาพร้อมกับมอนใหม่กันดั้มสุดเท่มีสีแดงด้วยนะ นักบินอวกาศนก 2 ตัว แมมมอสและก็ monster ที่ดูเหมือนมนุษย์อีก 2 คน ส่วนตู้ในครึ่งแรกนะครับจะเป็นนักร้องสาวโฮโลแกรมเอเมดแน่นอนว่าตัวนี้เคร่งคริงส่วนอันนี้ครับอาวุธประจำตัวของเธอ และตัวละคร rerun ในครึ่งแรกอีก 2 ตัว ตัวแรกจะเป็นน้องจีซาและก็ไอโบลูป้าครับส่วนตู้ครึ่งหลังจะเป็นไอหมอ ที่ดูแล้วไม่น่าจะธรรมดาลุคเฮอร์เซนส่วนอันนี้อาวุธประจำตัวคุณหมอนั่นเอง และก็ตัว rerun ที่มาพร้อมกับตู้หมอเจ๊แกเบอร์นาแถม skin แมงกะไซประจำ patch ครับ จะเป็นของยูโน่และก็จีซากับอีกคันหนึ่งที่เปลี่ยนยันสีรถ skin ของเอเมดนั่นเอง สีตอแหล่มากแต่ซื้อ เพราะกูชอบสีตอแหลดี แต่หากใครต้องการเพชรหรือเติมเกมราคาถูกแล้วก็ ผมก็ขอแนะนำ Easycard ร้านบริการเติมเกมราคาถูกปลอดภัย 100%มีทั้งของ WUWA ZZ หรือห้องไข่ Star Rail ก็มีนะครับ สามารถเข้าไปเติมเองผ่านทางเว็บไซต์ของ Easycard ได้เลย สะดวกรวดเร็วทันใจแน่นอน แต่หากใครต้องการสอบถามเพิ่มเติมก็เข้าไปทักถามทางเพจโดยตรงได้เลยนะ เอเมดสาวน้อยโฮโลแกรมสุดน่ารักผู้ขับเคลื่อนกันดั้มสุดเท่ตัวละครดาบเล็กธาตุไฟ โดยตัวของเอเมดเนี่ยเธอจะมี 2 โหมดครับ โหมดสาวน้อยแล้วก็โหมดกันดั้มจะได้สลับตัวไปมา 2 โหมดนี้นะครับ แล้วก็จบด้วยที่ulti เรียก Exo Strider เอาดาบมาปักหัวมอน และก็พิเศษอีกนิดนึงสำหรับเธอ ในโหมดกันดั้มเนี่ยน้องเอเมดสามารถบินได้นะครับมอไซค์เนี่ยทิ้งไปเลยเพราะกูมีกันดั้มลุคเฮอร์เซนหมอที่ไม่ใช่หมอ ตัวละครอาวุธสนับมือธาตุแสงผู้เน้นต่อยไม่ใช่ เน้นฟันด้วยมีดหมอเคียวแล้วก็เคียวคู่ เพราะว่าหมอคนนี้หิวไม่ได้ แต่ damage จากท่า air combo ของพี่แกเนี่ยน่าจะโหดและมันน่าดู ส่วนอันนี้ulti หมอครับ โชว์ให้เห็นสักหน่อยว่ายังเป็นหมออยู่ เอามีดไปกรีดหนึ่งที ใน patch นี้นะครับจะมีการเพิ่มโมดูลใหม่ให้กับแมงกะไซของเราทำให้สามารถวิ่งบนน้ำได้ ยิงปืนได้ กระโดดสูงได้ อีกนิดก็น่าจะบินได้แล้ว มี puzzle ใหม่เพิ่มเข้ามา และก็ไอเทมช่วยแก้ puzzle Echo ใหม่ที่มาพร้อมกับเซตใหม่ด้วยนั่นเอง ส่วนคุณภาพชีวิตที่เพิ่มเข้ามาใน patch นี้นะครับ จะมีการปรับระบบนำทางของมอไซค์ให้ดูดียิ่งขึ้น สามารถ craft Echo แบบล็อกเซตแล้วก็เปลี่ยนออฟหลักหลาย ๆ ชิ้นได้แล้วนะ เพิ่มระบบแท็กสตูที่ drop ของชิ้นต่าง ๆ ให้ใน map ปรับสเปคในโทรศัพท์ให้ลื่นไหลยิ่งขึ้น ส่วนคอมก็เพิ่มความสมจริงให้รอยเท้าตอนเดินบนหิมะ ชนพุ่มหญ้า ชนน้ำแข็ง แช่น้ำ การขยับตัวและเดินขึ้นบันไดที่ลื่นไหลยิ่งขึ้น และสุดท้ายครับ กิจกรรมประจำ patch อันแรกจะแจก 1,600 Air Strike และรูปโปรไฟล์ รับได้ตั้งแต่ 17 กุมภาถึง 19 มีนาคมนะ กิจกรรมสายเปย์ประจำ patch ครับ ใครที่ชอบสนับสนุนเกมนี้ รอบนี้คุณได้ทุนคืนนิดหน่อยแล้วนะ ของรางวัลมีตามนี้เลย แต่ที่เด่นๆจะเป็นตุ๊กตาหน้ารถ skin รถลายเอเมดอาวุธตู้ถาวรเลือกฟรี 1 อัน ของใหม่เครื่องรีออฟลอง เลือก Resonator ฟรี 1 ตัวท่านเจ้าเมืองภรรยาหลวง แล้วก็ยายมีมคาเมเลีย สุดท้ายก็จะเป็นโปรไฟล์และมงกุฎน้ำแข็ง ส่วนอันนี้วิธีรับแต้มไปลองคำนวณกันดูนะ กิจกรรม login 7 วัน เม็ดฟ้า 5 อัน เม็ดทอง 5 อัน ส่วนต่อมาก็จะเป็นกิจกรรมหลักของ patch นี้ครับ บาร์โฮสเปิดร้านของตัวเองที่มีให้เล่นไพ่อีแก่กินน้ำกับ waifu ของพวกเราบาร์เทนเดอร์ตามสั่งสุดเท่เล่นเสร็จก็รับโปรไฟล์กับ skin เอ็กโคไปเลยครับ ต่อไปก็จะเป็นกิจกรรมสำรวจ map รับเพชรเพิ่ม แล้วก็ถ่ายรูปวิว map ใหม่นั่นเอง ซิ่ง and ยิง ไปกับรถคู่ใจสไตล์ roguelite ล้อมคอกวัว หมดพลังกล้าม ต่อยมอนแบบมันๆ อัปเกรดมอเตอร์ไซค์แฮมสเตอร์รูเล็ตกลับมาแล้วท้าทายบอสโฮโลแกรมใหม่ แล้วก็ duel ส่วนอีกอันหนึ่งก็จะเป็นการทำภารกิจรับปีกฟรี สวยไหม สวย สุดท้ายก็กิจกรรมแจก skin ชุดนักเรียน rover ชายและหญิงชุดผู้หญิงก็น่ารัก ส่วนผู้ชายเนี่ยก็แอคและแน่นอนว่าเราสามารถรับ skin นี้ได้ง่ายๆ เพียงแค่เล่นในเรื่องเสร็จก็รับ skin ใหม่ไปได้เลย เป็นไงกันบ้างครับ patch นี้ทุกคนรอติดตามอะไรกันบ้างเอ่ย เนื้อเรื่อง gameplay หรือ skin มอเตอร์ไซค์ส่วนผมเนี่ยรอเล่นเนื้อเรื่องเลยครับว่า rover จะไปตกเอเมดยังไงรอเล่นครับที่จริงคืออยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเอเมดกันแน่ เพราะงั้นเรามาติดตาม patch นี้ไปด้วยกันนะ เป็นกำลังใจให้ทีมแพรไทยด้วยกับ patch แด่เธอผู้ย่ำกลางหิมะโปรย แล้วก็ถ้าหากชอบคลิปแบบนี้อีกแล้วก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ See you bye bye.